อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้มาพบกัน และพร้อมกันที่จะสงบจิตสงบใจ นั่งฟังคำตรัสของพระเยซูคริสต์ ใน คำป่าวประกาศของพระเจ้า และร่วมกันอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ ก็ขอให้พวกเรานั้นจงตั้งใจฟังนะคะ พระบิดาเจ้าข้า สำหรับเวลานี้ลูกๆทุกคนขอคุกเข่าลง สารภาพความผิดบาปที่ลูกและทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกและทุกคนที่ได้ทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ให้เรามาอ่านในสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้น ก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกวัน สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อสิบห้า ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระยาเวห์ คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ อาเมน ให้เรามาฟังคำป่าวประกาศของพระเจ้านะคะ คำป่าวประกาศ ในนามของอิสราเอล เยเรมีย์บทที่ สามสิบเอ็ด ข้อสิบ พระองค์ผู้ทรงกระจายอิสราเอลนั้นกำลังรวบรวมเขาและดูแลเขาอย่างกับผู้เลี้ยงแกะดูแลฝูงแกะของตน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ข้อห้า ข้อหก ขอให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังซิโยนได้ขายหน้าและต้องถอยกลับไป ให้เขาเป็นเหมือนหญ้าที่งอกบนหลังคาเรือน ซึ่งเหี่ยวแห้งไปก่อนมันโต สดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อเก้า ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงทำลายแผนการของพวกเขา และขอทรงทำให้ภาษาของเขา ยุ่งเหยิงไป สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้อสามคทาของคนชั่วจะไม่คงอยู่เหนือแผ่นดินซึ่งเป็นส่วนของคนชอบธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสองข้อสอง เพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ขอพอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นอิสระ ขออภัยนะคะ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้เป็น อิสราเอลของพระองค์สดุดีบทที่ สามสิบสามข้อแปดถึงข้อสิบสอง ให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นยำเกรงพระยาเวห์ให้ชาวพิภพทั้งสิ้น เกรงกลัวพระองค์เพราะพระองค์ตรัสโลกก็เกิดขึ้น พระองค์ทรงบัญชามัน ก็ตั้งมั่นคงพระยาเวห์ทรงทำลายแผนการของบรรดาประชาชาติพระองค์ทรงให้แผนงานของชนชาติทั้งหลายไร้ผลแผนการของพระยาเวห์ตั้งมั่นคงเป็นนิจแผนการในพระทัยของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ประชาชาติที่พระเจ้าทรง ที่พระเจ้าของเขาคือพระยาเวห์ก็เป็นสุขคือชนชาติซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้เป็นมรดกของพระองค์สดุดีบทที่ สิบเจ็ดข้อเจ็ดข้อเก้า ถึงข้อเก้าขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างอัศจรรย์เถิดข้าแต่พระองค์ผู้ทรงช่วยบรรดาผู้ลี้ภัยให้พ้นจากผู้ที่ลุกขึ้นสู้พวกเขาโดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอทรงรักษาอิสราเอลดังแก้วตาขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ให้พ้นจาก คนอธรรมผู้ ล้างผลาญข้าพระองค์และจากศัตรูอำมหิตที่ล้อมข้าพระองค์ไว้สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถ้าพระยาเวห์ มิได้ทรงอยู่ฝ่ายเราเออขอให้อิสราเอลกล่าวว่าถ้าพระยาเวห์มิได้ทรงอยู่ฝ่ายเราเมื่อคนลุกขึ้นต่อสู้เรา แล้วพวกเขาจะกลืนเราเสียทั้งเป็นเมื่อเขา เมื่อความกริ้วของพวกเขาพุ่งขึ้นต่อเรา แล้วน้ำทั้งหลายจะซัดเราไปกระแสน้ำจะไหลท่วมเรา แล้วน้ำที่เดือด จะไหลท่วมเราสาธุการแต่พระยาเวห์ผู้มิได้ทรงให้เราเป็น เหยื่อแก่ฟันของพวกเขา เราหนีรอดไปได้อย่างนกพ้นจากกับดักของพราน กับดักนั้นก็หักและเราก็หนีรอดไปได้ ความช่วยเหลือของเราอยู่ในพระนามของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตานำพา ให้ เราได้อ่านใน พระคัมภีร์ตามที่ พระองค์ได้ทรงป่าวประกาศนี้ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคน อวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน การเงินปัญหาต่างๆในครอบครัวจงหมดไป และหลุดพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่ทุกคนเป็นอยู่ขอให้หาย ลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ลูกขอฝากชีวิตทุกชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ